น้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังเตรียมตัวสอบชำนาญการพิเศษที่จะถึงนี้ครับ ผมเองอยากแนะนำวิชาที่ใช้สอบชำนาญการพิเศษซึ่งมีหลายวิชาแต่มีอยู่ประมาณสัก สิบวิชาเห็นจะได้ที่ สถิติที่ผ่านมานั้น มีการออกข้อสอบมากที่สุด นะเช่น วิชา พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ การไกล่เกลี่ยความแพ่งความอาญา นะทะเบียนราษฎร นะทะเบียนสัญชาติ นะ และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแนวคิดผมอยากที่จะทำคลิปสั้น เพื่อแนะนำ วิชาที่จะใช้สอบนะพอเป็นสังเขป นะวิชาแรกที่จะทดลองแนะนำ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ เป็นข้อมูลในการอ่านหนังสือก็คือวิชา พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมันมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ทั้งหมดเจ็ดส่วนด้วยกัน ก็คือการบริหารราชการส่วนกลาง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น การปฏิบัติราชการแทน การรักษาราชการแทน การบริหารราชการในต่างประเทศและก็คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ในเจ็ดส่วนนั้นมีสองส่วนที่ที่น้องที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไม่ต้องอ่านก็คือการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งจะบอกไว้แต่หัวข้อเท่านั้นเองซึ่งกฎหมายท้องถิ่นนั้นก็จะไปมีต่างหาก และก็ ที่ผ่านมาการบริหารราชการในต่างประเทศนั้นก็ก็ไม่ได้มีออก ส่วนที่มีออกข้อสอบในวิชานี้ หลักๆก็จะมีการบริหารราชการส่วนกลางซึ่งในส่วนตัวมองว่าการบริหารราชการในส่วนนี้ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะน่าจะจำยากอยู่นิดหนึ่ง นะการบริหารราชการส่วนกลางก็ประกอบด้วยกระทรวงทบวงกรม นะ ส่วนการบริหาร ราชการส่วนภูมิภาคก็คือในส่วนของจังหวัด จะมีส่วนที่ ที่กฎหมาย แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่เจ็ดนั้นจะมีมาหลายหลายกรณี นะก็คือ ในเรื่องของ อำนาจของจังหวัด นะที่เพิ่มเข้ามา ในเรื่องของแผนพัฒนาจังหวัด นะ ในเรื่องของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด นะที่เพิ่มเข้ามานะในส่วนของอำเภอก็คืออำนาจของอำเภอ นะ ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยความแพ่งความอาญา ในเรื่องของการจัดทำแผนชุมชนหมู่บ้าน แล้วก็เรื่องของศูนย์บริการร่วม อำนาจของจังหวัดและอำนาจของอำเภอนั้นมีซ้ำกันเหมือนกันคือหกข้อ นะส่วนที่ อำนาจของจังหวัดไม่มีแต่อำนาจของอำเภอมีนั้นอีกสามข้อ ก็ในเรื่องของ ไกล่เกลี่ยความแพ่งความอาญาในเรื่องของศูนย์บริการร่วมแล้วก็ในเรื่องของการจัดทำแผนชุมชนหมู่บ้าน นะฮะ อันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะค่อนข้างที่ออกเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ การไกล่เกลี่ยความแพ่งและความอาญา นะซึ่งการไกล่เกลี่ยความแพ่งและความอาญานั้นก็จะเป็นกฎกระทรวงท่านต้อง ไป ตามอ่านในส่วนของกฎกระทรวงด้วย อีกอันหนึ่งที่ที่ค่อนข้างออกที่ผ่านมากันเรื่องของการการรักษาราชการแทนนะก็มีอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร นะ ในส่วนของ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนี้นะคาดว่า คาดว่าจะมีออกชำนาญการพิเศษอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าข้อ นะซึ่งเป็นวิชาที่ที่น่าสนใจ นะในในในการดำเนินการอ่านหนังสือในครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้จะ พยายามแนะนำนะแนะนำให้เพื่อนๆพี่น้องได้มีแนวทางในการอ่านหนังสือ นะ ขอบคุณมากครับ